ตอนนี้เราก็ถึงเวลาลงสักทีนะก็ไม่คิดว่ามาถึงห้าโมงขนาดนี้เนาะสี่ห้าโมงเนี่ยคนทำไมโอ้เต็มเลย
คนยังเต็มร้านอยู่เลย
นี่รอบแล้วเราเผลอเผลอตรงไปไง
เราเลี้ยวผิด
หมามันบอกว่าอย่าตรงไปนะ
อืม
ให้มาทางด้านนี้
มามันบอกว่าอย่าตรงไปถ้าตรงไปนี่ควายเลย
อ่าอันนี้บอกว่าทางลงเขาลาดชันนะครับมาดูซิว่าตอนนี้เราตั้งอะไรไว้ครับผมเข้มข้น One pedel นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาไปกันยาวๆนะครับเปิดแผนที่ก่อน เราจะได้รู้รู้โค้งนะครับ
มาได้รู้โค้ง
เราจะได้รู้โค้งว่าวิ่งยังไงนะฮะ
รอบที่แล้วก็รู้โค้ง
อันนี้เราจะพยายามไม่ใช้เบรกครับสังเกตคันข้างหน้าน่าจะมีการใช้เบรกหรือเปล่านี่เรายังไม่ใช้เบรก
ของเราไม่ใช้เบรกแต่เป็นอย่างนี้ไฟเบรกขึ้นปะ
ไม่ใช้เบรก ตอนนี้ยังไม่ขึ้น
อืม
ต้องรอจนแบบหยุดนิ่ง
เอาหยุดนิ่งถึงขึ้น
นี่ นี่เราแบบยกคันเร่งอยู่นะ เห็นไหม หยุดนิ่งเลยนะ เนี่ยหยุดนิ่งเลยผมเอาง่ายคือถ้าผมยกก็คือหยุดนิ่งครับผม
อืมหยุดเลย
เขาประเมินไว้ว่าเราจะถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับกับระยะทางทั้งหมดห้าสิบสองกิโลตอนขามาแล้วก็ประมาณห้าสิบสองป่ะ ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ห้าสิบสองจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะขึ้นมาที่นี่เหลือเท่าไหร่นะแปดสิบเท่าไหร่นะ
แปดสิบ
แปดสิบแปดสิบเจ็ดครับผม
เจ็ด หรือแปดสิบหกวะ
นะฮะ ส่วนตอนนี้ขาลงบอกว่าแปดสิบเจ็ดเหลือข้างล่างจะเหลือเจ็ดสิบเจ็ดครับผมนะฮะ เอาไปก่อนได้ไหมเนี่ย
ทางคดเคี้ยวอย่าเพิ่ง
คือ
เข้ารถน้ำมันใช่ไหม เอ็มจี
อ่า เป็น พี เอช อี วี
อ๋อ
น่าจะรุ่นเดียวกับไผ่นะ โหนี่แบบรีเจนสูงใช้ได้เลยเนี่ย ยกมาแทบหยุดเลยเนี่ย
ก็เป็นปลอดภัยเนาะ ขับขี่แบบนี้
แดดส่ง
เขาก็กดดันแหละแต่เขาก็ได้แค่นี้ไง
เดี๋ยวรอจังหวะผมรอจังหวะแซงอยู่ หูเริ่มดับนะฮะ
อืมใช่ นั่นแหละ
เบรกฟับไปยก โอ้โหตอนลงนี่สนุกใช้ได้เลยครับผม เฮ้ยเนียนอ่ะเนี่ย ตอนลงเนียนกว่าตอนขึ้นจริงๆนะโอ้
ชัดกว่าเพราะมันเป็นทางลงไงมันใช้ความเร็วเนอะโอ้ระวังปะ
เนียนเลยอ่ะ ก็มีการใช้ใช้เบรกบ้างแหละเพราะว่าเราก็มาเร็วของเราด้วยแหละ ตอนนี้เราก็ขับความเร็วประคองกันอยู่เนี่ยสี่สิบห้าสิบครับผม เนี่ยฮะดูเนี่ย คืออีกว่าวันวัน One pedal เนี่ยใช้ตอนลงเขาว่าเนียนกว่าตอนขึ้นนะ
อืม
คือตอนที่เรายกเนี่ยคือรู้สึกว่ามันหน่วงแบบ
ใช่ใช่
ชัดดิ โอ้นี่ถ้าเรามาเมื่อ เมื่อวานเนี้ยสงสัยคนคงเยอะมากๆอ่ะ
อืม เนี่ยเมื่อกี้เจอพี่เขาพี่เขาบอกว่าเขาไปดอยสุเทพเหรออ้วน รถโอ้โหแน่นติดมากเลยขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
เออในเมืองก็รถติด เขาบอกติดไปไหนก็ติดไปหมดเลย โชคดีมาก
โชคดีมากเลย
อากาศมันดีก็มาเหนือกันนะ
มันหยุดสามวันด้วยไงแล้วมันเป็นช่วง อากาศ เย็น
ใช่
แต่รอบนี้ไม่ค่อยเย็นนะเอาจริง สู้รอบก่อนเทสลามาเนอะโอ้โห
อืม
สิบสองสิบ
ตอนนี้อ้นอ้นนั่งด้านหลังมารู้สึกยังไงบ้างอะ รถเบี่ยงไหม
ตอน เหวี่ยงนะตอนเจ้าตะโค้งที่เอก
เพราะเอก
ทดสอบรถเหรอหรืออะไร
ที่ตอนเนี้ยตอนเนี้ย
เอาตอนนี้เมื่อกี้
ตอนเนี้ยเริ่มอื่น
เริ่มอื่นเนี่ย
เพราะมันหน่วงไง
ไม่หรอกเอกขับเร็วด้วย
ใช่
คนขับก็ขับสนุกแหละ
ต้องอยากถ้าอยากรู้ต้องถามตอนทางให้มันปกติ
ทางปกตินะ
อืมตรงนี้จะถามทำไม
แล้วทำไมเอกถึงเลือก เซเว่น เอ็กซ์ อ่ะ
ไงไม่เคยดูไม่เคยดูคลิปเราโอ้
อ๋อ
ไม่เคยดูคลิปเราไปติดตามช่อง Ev Anywhere นะตอนนั้นเขามีพูดไว้อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เล่าใหม่ก็ได้
อ่ะเล่าใหม่ก็ได้เล่าใหม่ก็ได้คือที่ที่ชอบ เจ็ด เอ็กซ์ ก็คงเป็นแบบรูปร่างหน้าตาล้วนๆแหละคือพอเห็นแล้วก็แบบชอบอ่ะอืมส่วนเรื่องซอฟต์แวร์เรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ละกันอ่าต้องบอกแบบนี้คือ สามารถล็อกรถเปิดรถได้ใช่ป่ะหน้าจอ
ไอ้ที่มันหลักๆอะนะ
ไม่หน่วงอะไรที่เป็นแบบหลักๆประเภทอย่างเงี้ยอืม
ที่มันหลักๆอะ ส่วนไอ้ที่แบบว่า
ที่มันจำเป็นน่ะเหรอ
ที่มัน เออส่วนอันที่มันยังไม่นั่นมันก็ยังไม่
คือต้องบอกแบบนี้คือ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นแบบสองอย่างคือซอฟต์แวร์เกี่ยวพวกระบบปฏิบัติการรถระบบปฏิบัติการรถเนี่ย คือ เซเว่น เอ็กซ์ ไม่ได้เรียกว่าขี้เหร่เลย อ่ะอย่างอย่างซอฟต์แวร์เนี่ยดูดิหมุนติ้ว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 เห็นไหมมันไวมากใช่ป่ะ แต่อีกมันจะมีซอฟต์แวร์ประเภทหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์เกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกว่าตัวช่วยการขับขี่ใช่ป่ะเรื่องการจอดรถอะไรประมาณแบบเนี้ยเออ ซึ่งเวลาเราขับจริงๆอ่ะถึงเวลาเอกก็ชอบจอดเองมากกว่าไง เราอาจจะหวือหวากับตอนตอนแรกๆที่ที่เราเราใช้อะไรประมาณเนี้ยเออ
เอาจริงก็ไม่ได้ใช้ไง
เอาจริงไม่ได้ใช้เลยโอ้ เซเว่น เอ็กซ์ อะถ้าเอกไม่ขับมารีวิวแบบเนี้ยโอ้เห็นเอกใช้ปะล่ะ
ไม่ได้ใช้หรอก
ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยพอมารีวิวรอบเนี้ยแล้วแล้วได้ใช้เนี่ยก็เลยรู้ว่าเอ้ยมันก็มีในส่วนของ Copilot ด้วยนะเวลาเราใช้ แอล ซี ซี อ่ะซึ่งเราได้เราเข้าใจว่าบังคับแรงแล้วมันหลุดไงพอเรามาลองปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อมันมีมันมีตรงนี้เหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ย
แต่เอาจริงที่หลักๆมากๆเลยอ่ะชอบเรื่องระยะทางที่มันได้ด้วยแหละ
อืม อืม
ระยะทางอะนะ
ก็ ตอนนั้นที่เราขับไปปรานบุรีอ่ะจำได้ป่ะโอ้
อืม
ขับไปปรานบุรีนั่นน่ะ เราขับเฉลี่ยประมาณ ร้อยสิบนะ
อืม
ประมาณร้อยสิบแล้วเราก็ขับแบบ แบบไม่ได้แบบ
ไม่ได้ปั้นอ่ะ
ไม่ได้ปั้นเลยอ่ะเออขับไปกลับอ่ะหกร้อยโลอ่ะแบตยังเหลือ
อืม
คือขับไปกินข้าวที่ปรานบุรีกลับได้อ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็มองหารถประมาณอย่างเงี้ยนานแล้วก็คือแบบเกินห้าร้อยกิโลตอนหนึ่งการชาร์จอะไรประมาณเนี้ย
มันก็ตอบโจทย์ตรงนี้ด้วย
เออแล้วคือครั้งนี้มาเนี่ยอึ้งมากเลยคือแบบเออถ้าเราไม่ได้เร่งรีบเนี่ยเรามาเชียงใหม่เนี่ยจริงๆถ้าเราไม่ได้แวะกินข้าวโอ้เราวิ่งมาก็น่าจะประมาณแค่เจ็ดชั่วโมงครึ่งเองนะ
ใช่
เออ
ก็แวะนู่นนี่นั่น
นี่นี่วิ่งมาแบบเรื่อยๆนะ
แล้วจริงๆตอนเราแวะเข้าห้องน้ำอ่ะจริงๆถ้าเป็นสไตล์คนเที่ยวเดินทางจริงแวะเข้าห้องน้ำซื้อกาแฟกระชาร์จทีละจิตชาร์จทีละจิตนี้ก็ได้
เออ คือคือคันนี้
แต่เราแบบ
โอ้ศูนย์ถึงร้อยอ่ะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยชาร์จสี่สิบห้านาทีอ่ะ
อืม
เออแล้วจะบอกว่าตอนที่เอกชาร์จข้างล่างตอนนั้นชาร์จสิบ สิบศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรือศูนย์ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์จำไม่ได้แล้วเจ็ดนาทีเองอะโอ้
อืม เออใช่ไหมมันตอบโจทย์อ่ะ
เออคือ คือมัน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 เร็วไงมันก็เลยตอบโจทย์ไงเข้าใจว่าอ่อน
อืม
เดี๋ยวว่าคนถามหลับไปแล้ว
ส่วน
ถามนิดเดียวฮะ
<laughs> แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสดุภายในอ่ะ
อืม อืม
มันดูดีอ่ะ
อืมมันก็ดูดีแต่ตอนนี้ต้องโอต้องยอมรับนะว่าเนี่ยพวงมาลัยอ่ะ
อืม มันดูดี
ขับมาตลอดอ่ะไม่ค่อยได้เช็ดเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ยเอกรู้สึกว่ามันเริ่มแบบดำๆแล้ว
เลอะยังอ่ะ อืมมี
อาจจะเป็นเพราะวันนั้นด้วยเอาเอารถไปทำช่วงล่างด้วยไงเอารถไปทำช่วงล่างด้วยก็ผ่านกันหลายมือด้วยแหละประมาณเนี้ยเออแต่เอกก็สั่งไอ้นี่ไปละของ
เรารถไปทำอ่ะเนาะ มือช่างอ่ะ
เป็นคล้ายๆทิชชู่เปียกของวิบวับอืมสั่งมา
สำหรับสำหรับเช็ดอันนี้ในรถน่ะเหรอ
สำหรับสำหรับสำหรับเช็ดเบาะพวกเนี้ยที่เป็นพวกคราบ
หนังอะเหรอ
คราบคราบแป้งคราบเครื่องสำอางอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเหรอ เออลองดูเผื่อดีเข้ามาบอก
ห่อห่อหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทอันนี้ช่วยเขาขายต่อครับผม <laughs> ช่วยเขาขายต่อ
ใช้ ไม่ป้าใช้ก่อนใช้ก่อน
ห่อหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาทแต่ถ้าซื้อห้าห่อมันจะเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้ารวมส่งไง
อ๋อเหรอ
ก็เลยสั่งมาห้าห่อเลย ห่อหนึ่งมีประมาณสิบถุงมั้งเออเห็นเห็นในในกลุ่มสมาชิกเขาเขาบอกว่าใช้แล้วดีไงเออมันใช้สีขาว
อืม อืม อืมอืมอืม
คือโอ้รู้ไหมว่า เบาะสีขาวกับเบาะสีดำอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเบาะไหนทำความสะอาดง่ายกว่ากันรู้ป่ะ
เอาเรื่องง่ายมันมันแต่มันต้องแยกแยะปะ
อืม
ถ้าถามว่าเอาเรื่องง่ายที่เห็นแล้วเช็ดเลยมันก็ต้องสีขาวเห็นชัดกว่าไง
ใช่ คือสีขาวพอเราเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยเรามีความเราทนไม่ไหวไงเราเราต้องเช็ดเลยไงแต่สีดำเนี่ยเราแบบ
ใช่เราก็ทนไม่ไหวไงเออ เลอะแล้วเราไม่เห็นแล้วเราก็ไม่เช็ดแล้วเราก็ไม่รำคาญตาก็เราไม่เช็ดก็หมักหมมอยู่อย่างนั้น
เลอะไม่เห็นไง ใช่แล้วพอเรามาเช็ดเราเห็นเลยว่าโอ้โหมัน
โคตรจะเลอะ
มันโคตรจะเลอะเลยแล้วมันทำความสะอาดยากเพราะมันฝังลึกไง
เพราะเอาจริงๆเนี่ย เราอ่ะเหมือนถูกปลูกฝังมาให้อยู่กับเบาะสีดำ
อืมนั่นแหละ
เบาะสีเข้ม
ก็เทสลาเพิ่มเท่าไหร่นะห้าหมื่น
ๆอืม
อืมจริงๆอ่ะเนี่ยเบาะขาวอ่ะในตัวต่างประเทศอ่ะของ Zeekr อ่ะเพิ่มเงินนะ
อืม
อืมเพิ่มเงินเพิ่มเงิน นั่นแหละก็เลยแบบเออชอบชอบดีไซน์ภายในด้วยแหละอะไรเงี้ยอืม
ไม่หรอกแล้วลูกเราก็โตแล้วด้วยไงก็เลยเออเนี่ยเราเบาะขาว
อืม คุยแบบรู้เรื่องเลยใช่ป่ะ
มันสวยอืม ถ้าเด็กเล็กก็ยังแบบ
เออนี่นี่ที่ปัดน้ำฝนอีกชอบ
อืมน้ำมันออกตรงก้านด้วยใช่ไหม
<laughs> มันออกตรงกลางแล้วมันมันมันมีความรู้สึกว่ามันฉีดมาแล้วมันไม่ค่อยเลอะไงมันออกแค่ตรงตรงกระจกเนี่ย
อืม อืม
จริงพวกรถยุโรปก็มีกันเยอะแยะแหละ
แล้วก็ส่วน ส่วนช่วงล่างเนาะช่วงล่างสำหรับสำหรับบ้านเราอะเนาะ
อืม อืม
ความเห็นส่วนตัวเนาะเราก็รู้สึกว่าคือเราเป็นคนชอบรถที่มันออกแนว แนวตึงตัง
แนวตึงตัง
ตึงตังตึงตังที่แบบว่ายังสบายอยู่นะไม่ใช่ตึงตังกระเด้งกระดอนนะ
อืม อืม
เออเพราะว่าเราไม่ชอบรถนุ่ม
อืม
นุ่มมากๆแล้วโครงๆมันจะเวียนหัว
อืม
ด้วยความสูงอายุ
ใช่
สูงอายุ
โอ้ยแต่แต่ตั้งแต่ทำช่วงล่างของ เอ จี ที มาเนี่ยคืออันนี้รู้เลยว่าแบบขับแล้วแบบดีขึ้นน่ะเข้าโค้งดีขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรานิสัยเสียนะ
ขับเร็ว
นิสัยเสียไงวะ
ขับเร็วขับมันไง
ขับเร็วไง ขับเร็วขับมันมุดได้อะไรประมาณเนี้ย
แต่มันก็มั่นใจ
โอ้ยนี่นี่ขนาดเอกยังไม่ได้แบบปรับให้แบบว่าตึงตึงจ๋านะ
ว่าต้องต้องรออีกสักพักก่อนให้มันแบบไอ้นี่ก่อนไหมเสถียรกว่านี้หรือเปล่า
เพราะว่าเราเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมามันก็ยังตึงด้วยแหละแต่เดี๋ยวพอใช้ไปสักพักเดี๋ยวมันก็จะนุ่มอีกก็ต้องมามาปรับมันอีกทีหนึ่งแหละ
แล้วค่อย มันต้องอีกพักนึง เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยๆมันจะจบที่ตรงไหนอะ
อืม อืม นี่ขับมาแบบสบายๆเลยเนี่ยโยก
แต่เผื่อบางคนที่เขาออกแนวชอบแบบสไตล์เราเขาอาจจะลองเปลี่ยนยางดูก่อนก็ได้ไหม
อืมเปลี่ยนยางเอกเอกเอกว่าเอกว่าเปลี่ยนยางได้เปลี่ยนยางได้
แล้วแต่แล้วแต่นะ เออแล้วแต่ยางก่อนอะไรเงี้ยเผื่อยางเฮ้ยพอแล้วเลยอะไรเงี้ยนะ
เอกว่าเปลี่ยนยางได้
เออแต่ถ้าเป็น all wheel drive นี่มันติดถุงลมช่วงล่างก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
อ
หรือืว่าเอ๊ะเหมือนซีสมาชิก
มเอกว่าเอกว่าคนส่วนใหญ่คงไม่กล้าทำด้วยแหละเพราะว่า
เคยถาม เดี๋ยวถุงยาง
มันถุงยางมันเกี่ยวกับพวกระบบไฟฟ้าเข้า
ถุงลม
เออถุงลม แหม มีมุกมีมุก
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้พูดอะไรไปแต่แรกอ่ะถุง
ถุงลม
ถุงลม
แล้วอยู่เฉยมาเป็นถุงยาง
ถุงยาง
ทำไมโอ้หัวเนี่ยคิดแต่เรื่องอะไรเนี่ย
คิดอะไรปะเนี่ย
ไม่ใช่
คิดอะไรปะเนี่ย
ไม่ถ้าอกคิดอกแก้ไม่ได้นะ
เอ๊ะ อากาศดี
อ๋อ
ถุงลม
เขาหน่อยแหละ
อากาศดีครับ
เอ้ยตัดออกได้ไหมอะตรงเนี้ย
ไม่ได้เลยอันนี้อันนี้ฮาอันนี้ฮา
ถุงลม
นี่กำลังหาจังหวะอยู่เนี่ย ขอไปได้ไหม
ไม่ได้อะมันเป็น
ไม่ได้อะ
มันเป็นโค้งอะ
อันตรายอ่ะ
นี่แล้วก็โอ้หูดับแล้วดับอีกอันนี้ อันนี้ทางชันนะอันนี้อันนี้อันนี้ชันนะยกมาจนแทบจะเบรกแล้ว
เนี่ยมีรถสวน เขาปิดกันหมดแล้วไปไหนกัน
ชอบจริงเลยนี่ อ่ะไหนลองโอ้ลองปรับสิปรับให้หน่อย
ปรับอะไรปรับตรงไหนอะ
อ่ะตรงนี้ เอาเป็นกู้คืนพลังงานแบบมาตรฐาน
บอกว่าอะไร อืม
อันนี้กู้คืนพลังงานแบบมาตรฐานนะเผื่อจะเนียนเนียนขึ้นหรือว่าไหล
เนี่ยโค้งหักศอกอะมีรถตามไหมไม่มี
มันมีความรู้สึกว่ามันดูไหลเกินไปโอ
ไหลอยู่เหรอ
เออไหลอยู่เอาเป็นเข้มข้นดีกว่า เข้มข้นแล้วง่ายเลย ยกแล้วมัน ดั่งใจดิ
วันหลังลองชวนสมาชิกคนอื่นให้เขามาขับให้แล้วก็ปาก็นั่งแล้วให้เขาก็กด
ใช่ไหม
One pedal แล้วก็เข้มข้นเนี่ยปาจะได้รู้ถึงความเข้มข้น
อืม เข้มข้นยังไงฮะ
อืม เราอยากให้ปาได้รับรู้รสชาติบ้างอะไรอย่างเงี้ย เอาเขาให้เราไปเว้ย เขาบอกให้เราไปได้ โอ้ thank you
ขอบคุณ ครับ
อ๋อเหรอ
เออเป็นสัญญาณเบาเบาเบาใช่เขาเขาก็พริบไฟว่าเขาจะ
มันก็พริบไฟอ่ะ
อืม
เขาแอบให้ไปได้เลยเขารู้ว่าเราอันนั้นอยู่
อืมเขาก็รอรอจังหวะแล้วผม
เขาก็ไม่ชอบกดดันหรอก
เขาก็กดดัน
ก็ใช่ไง
ยก อ่าขับมาปุ๊บปล่อยเหยียบ เหยียบไปครับผมยก
จะอ้วกแล้วอีก
เออนอกนอกจากนอกจากหูอื้อแล้วยังมึนอึนไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวได้ไปเดินคนเดียว
<laughs> ทางกลางแล้ว ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยวโรงแรมปิด
ปิดบ้าเลยล่ะ
อืม นี่ครับก็เป็นสิ่งที่ยืนยันแล้วครับคือมีคนถามมาแหละว่าขับ ขึ้นลงภูเขายากง่ายอย่างไร
อืมมีสมาชิกถามอยู่
อืม มีแล้วก็ใช้ง่ายแหละครับเพียงแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติเรามีเด็กเล็กมาด้วยคนนั่งหลังมาด้วยก็แนะนำก็ค่อยๆลงแล้วกันนะครับอืมแบบนี้ดีกว่า
ค่อยๆแล้วกัน
นี่เสียดายคันนี้มันไม่มี อะไรนะพวงมาลัยอุ่น
<laughs> ไม่นึก
เพิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์
ไม่นึกว่าจะใช้ใช้ได้
เพิ่งรู้ว่ามันมีประโยชน์โอ้โหเหลือเชื่อจริงๆเลยเท่าไหร่นะสิบสี่องศาใช่ป่ะ
เบาะอุ่นด้วยนะ
เบาะอุ่นเนี่ย อ้นเคยเป็นมากแบบสมมติเวลาอ้นแบบปวดห้องน้ำมาแล้วอ้นต้องเข้า
เออเออเออ
ห้องน้ำเข้าชักโครกอ่ะแล้วแบบชักโครกเย็นเจี๊ยบอะไรประมาณเนี้ย
ไม่อยากจะนั่งลงอ่ะโอน
อ๋อ
ไม่
feel feel เป็น
นึกออก
ไม่อยากจะนั่งอ่ะเออ
อย่างนั้นอ่ะ เออ feel เป็นอย่างนั้นอ่ะ
วันนั้นอ่ะ เบาะเป็นเป็นแบบนี้เลยอ่ะคือเบาะแบบ
ไม่อยากจะเข้ามานั่งไม่อยากจะจับพวงมาลัยอ่ะ
เบาะแบบเย็นเจี๊ยบเลยแล้วแบบคือแบบอ้นคิดดูรอบรถอ่ะคือแบบอะไรนะ ไอน้ำอะไรพวกนี้เต็มหมดเลยนะเต็มหมดเลย
อืมเปียกหมด
แล้ว แล้วพอเปิดเข้ามาโอ้โหแบบ
ไม่อยากจะเอา
ผิวไปสัมผัสเบาะเย็นเจี๊ยบไอ้พวงมาลัยอีกจับปุ๊บเย็นเจี๊ยบ
แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าอ๋อมันมีระบบ
เออ
ทำความร้อนให้มันอุ่นๆนี่นะ
มันมีร้อนเนี่ยเออแล้วกดแป๊บเดียวแล้วโอ้
เออนั่งสบาย
โอ้กดแป๊บเดียวนั่งแบบสบายเลย
อ๋อคันนี้มีเหรอ
คันนี้ไม่มีไง
คันนี้ไม่มีไงแต่เทสลามีก็เลยเพิ่งรู้ว่า
อ้าว
แค่จะบอกว่าเออตอนแรกให้มาทำไม
ตอน ตอนแรกอะให้มาทำไมหรือออกมานี่เมืองไทยเออแต่ก็แบบก็มีดีกว่าไม่มีเพิ่งจะรู้คำนี้ไง
ให้มาทำไม อืม เพราะตอนนั้นที่เราเคยลองตัว ไอออน วี อ่ะที่น้อง น้องโบ๊ทอ่ะบอกว่าเนี่ยมันมีเบาะอุ่นมาให้นะเอาไว้เราอ่ะเปิดเปิดนวด
อืม อ๋ออันนั้นมีด้วยเหรอ
มีไอออน วี มีมาให้เบาะนวดแล้วก็เปิด
อ๋อ เปิดอุ่น
เปิดนวดจะได้เป็นแบบประคบไปอะไรประมาณนี้ไงเออเราก็นึกใจอ๋อประโยชน์มันมีแค่นั้นเองเหรอ
เออ เออเออเออ เออเข้าใจว่ามีเอาไว้นวดประคบเนาะ
เออ แต่สรุปก็คือเออเว้ยเฮ้ย เข้าท่าเว้ย ใช้ได้เลย
ก็ ต่อไปนี้ก็เวลาเขาให้อะไรมาไม่ได้ใช้ก็มีดีกว่าไม่มี
มีดีกว่าไม่มีครับผมมีดีกว่าไม่มี
มีไว้ก่อนมีไว้ก่อน
มีดีกว่าไม่มี แต่แต่พวกรถตระกูลไอออนน่ะเวลาลงทางชันน่ะมันก็สามารถเลือกปิด regen ได้ด้วยนะ
อืม
จะได้ไหลลื่นไปเลย <laughs> คือบางคนไม่ไม่ชินไงก็สามารถเลือกปิดได้ไงใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่คันนี้เลือกไม่ได้คันนี้เลือกได้แค่ มาตรฐานกับเข้มแข็ง
เข้มข้น
เออเข้มข้นเข้มข้น
เออเห็นไหมไม่คิดโอ้ยังผิดได้เลยถุงลมอ่ะ นี่เข้มข้นบอกเข้มแข็ง
มาถุงยาง เป็นไงครับทุกท่านตอนนี้กำลังดูดูคลิปมาพอจะเห็นการขับคิดว่าเป็นไงบ้างครับผม
เขาเมาหรือเปล่า
ขับง่ายไหม อันนี้เจ้าถิ่นอันนี้เจ้าถิ่น
หรือเขาเดินข้าม
ก็สรุปการเดินทางอีกรอบหนึ่งเนาะเราออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ตีแล้วครับผม
ตีสามกว่า
ตีสามกว่าเราวิ่งมาเบ็ดเสร็จก็ประมาณแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงครึ่งอะประมาณเนี้ยเนาะแล้วก็มาถึงแถวเชียงใหม่เนี่ยตอนนั้นก็แบตเตอรี่เหลือประมาณ
แปดชั่วโมงกว่า
สามเปอร์เซ็นต์ แล้วพอมันลดจาก สามเปอร์เซ็นต์ มาเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นสถานะโชว์เรื่องเรื่องแบตแล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยในตัวของ หน้าจอแอปอะเรื่องการจัดการพลังงานอะมันบอกว่ารถคันนี้ใช้ไฟไปแล้วก็คือ เก้าสิบเก้า กิโลวัตต์อาวครับผมเท่ากับว่าเหลือประมาณหนึ่งกิโลวัตต์อาวแต่เรายังเหลือปลายทางอีกประมาณ หกถึงเจ็ด กิโลแล้วก็วิ่งของเราปกติเรื่อยๆเลยไม่ได้แบบวิ่งแบบปิดแอร์นะไม่ได้ปิดครับเราเปิดตลอดแล้วเราก็ไม่ได้ขับแบบ สี่สิบห้าสิบ นะเราขับ แปดสิบ เก้าสิบ ตลอดครับผมนะเพราะเรารู้แล้วว่ามันน่าจะได้ตามสเปคเท่ากับว่ารถคันนี้ครับหนึ่งร้อยกิโลวัตต์อาวเนี่ยก็คือ เป็นหนึ่งร้อยกิโลวัตต์ที่สำหรับใช้งานจริงครับนะคงไม่น่าจะไปต่ำกว่านี้แล้วแล้วก็ไม่อยากให้จะเสี่ยงด้วยนะเพราะว่าการที่แบบว่าแบตหมดอย่างเงี้ยมันไม่เป็นผลประโยชน์หรือผลดีกับรถมากเท่าไหร่นักนะครับเมื่อก่อน
ใช่ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปทดสอบนะเราทำให้แล้ว
ใช่ ทำให้แล้วนะครับเมื่อก่อนน่ะที่ที่เอกอ่ะไม่รู้เอกก็ชาร์จคันนี้ใช่ปะเอกชาร์จเต็มหนึ่งร้อยเลยโอ เอ็น เอ็ม ซี อ่ะชาร์จเต็มหนึ่งร้อย
อ๋อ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 
แล้วเอกก็ไปต่างประเทศหกวัน
อืมอืมอืม
อืมตอนนั้นเอกก็ทำคอนเทนต์ประมาณว่าอยากรู้ว่า
มันจะลด
แบตเตอรี่หกวันจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มีสมาชิกทักมาบอกว่า
อืม
เอ็น เอ็ม ซี เนี่ยมันไม่ควรที่จะจะใช้งานลักษณะรูปแบบแบบนั้น
ก็คือไม่ควรชาร์จเต็มร้อยแล้วก็ไม่ควรทิ้งให้มันเหลือสักศูนย์เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไรประมาณนั้น
มันไม่ดี
แล้วถ้าสมมติว่าสมมุติถ้าเกิดเราชาร์จชาร์จเต็มร้อยเนี่ยนะครับแบบแล้วเราไม่อยู่บ้านทำยังไงก็แนะนำให้เราเปิดแอปขึ้นมาแล้วเปิด Sentry Mode ครับคือในการ burn burn แบตไปนะ
อืม
ฉะนั้นการใช้งานของเราณตอนนี้เวลาอยู่ที่บ้านอ่ะเราไม่ได้ไปไหนทางไกลต่างจังหวัดอ่ะเราจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแบบเจ็ดสิบ แปดสิบตลอดเลยนะเจ็ดสิบ
สิบแปดสิบอยู่นะอืม
แปดสิบตลอดเลยแล้วพอเราแบบเอารถไปวิ่งอ่ะที่ไหนแล้วแต่ละพอแบตเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเอกกลับมาเอกก็ชาร์จชาร์จจริงแล้ว
อืม
แล้วชาร์จนะไอ้ wall charge เอกก็ไม่ได้ชาร์จทีแบบเท่าไหร่นะ
แรงๆอ่ะเหรอ
สามสิบสองแอมป์นะไม่ชาร์จครับเราชาร์จแค่ประมาณสิบหกแอมป์พอเพราะว่าเราไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องแบบชาร์จเต็มขนาดนั้นในการที่เราจะชาร์จเต็มหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นการที่เราวางแผนการเดินทางทางไกลอย่างเงี้ยที่เราวางแผนกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโอเค
อืม ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะ อืม ใช่ซึ่งก็เป็นก็เป็นครั้งคราวไป
ใช่ปะ เป็นเป็นครั้งคราวไปครับผมนะไม่ใช่ครั้งคราวบินนะครั้งคราวแต่ประมาณนี้ครับ
ครั้งคราว
มอเตอร์ไซค์คันนี้นี่ยังไหวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออเขาเมาไหมอ่ะเนี่ยกลิ่นอันเนี้ยเข้ามากลิ่นกลิ่นน้ำมันเขาอ่ะ
กินนะ
เราเปิดอะไร
อ๋อที่มีกลิ่นเข้ามาครับมาดูตรงนี้นะน่าจะเป็น
อืม
auto นี่ไง auto จริงด้วย
งั้นเราเอาออกเงี้ยหรอ
กดไปกดกดอีกทีนึงอันนี้คือเอาอากาศ
อันนี้เอาเอาเข้ามา
อืมอ่ะปิดละ
อันนี้ปิดก็เมื่อกี้ก็อย่างนี้
ไม่ตะกี้คือ auto
เหรอ
คือ A
อ๋อเมื่อกี้มันติเติมเอเหรอ
อืมมันมันคือ A กลิ่นน้ำมันแรงมากเลย
ใช่ได้กลิ่นตั้งนานแล้ว เขาเติมน้ำมันอะไร
รอจังหวะแดง
เขาแบบขับร่อนร่อนร่อน
เราลงมาตอนแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ตายละเท่าไหร่วะ
แปดสิบเจ็ดตอนนี้แบตเท่าไหร่
ใช่ป่ะ แปดสิบแปดเหรอ
อ่าเป็นไงละอ้น
อืม
ลงมาแปดสิบเจ็ดแต่ตอนนี้แบตแปดสิบแปดครับผม
อืม
ทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งครับผม เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับเราก็จะมาในโหมดของ แอล ซี ซี กันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันนะ
หรือว่ายางเขาแบนวะ
อย่างเขาแบน
ใช่ยางเขาแบน
ไม่รู้จะล้มเมื่อไหร่
ใช่มันเหมือนจะล้มอ่ะ ต้องอยากใกล้มากอะป่าเผื่อเขาล้ม
พยางแผ่น
ใช่ลักษณะการขี่อ่ะรถมันแปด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 
อืมรถเขาไม่ดี
แล้วเขาก็เลี้ยวไม่ค่อยกล้าเลี้ยวด้วยนะ
ยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับขากลับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราก็จะชาร์จคันนี้ให้เต็มหนึ่งร้อยก่อนโอ
อืม
ชาร์จเต็มหนึ่งร้อยชาร์จเต็มหนึ่งร้อยเสร็จปุ๊บเราก็จะวิ่งทีเดียวครับ ถึงบ้านเลย
พรุ่งนี้เราก็หาชาร์จในเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่ชาร์จในเมือง
เซ็นทรัลมีที่ชาร์จไหม
เซ็นทรัลมีปะ
มีไหมอะคะ
เป็นของอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาข้อมูล
ไม่รู้อ่ะโอ้จะได้ อยากกินไอ้กุ้ยช่ายทอดนะนะ
อะไรนะ
กุ้ยช่ายทอดไง
บอกไม่ใช่ทอดอร่อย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 
อร่อยมากเลยแต่ไม่รู้ในเซ็นทรัลข้างล่างอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบมันอยู่ตลอดหรือว่ามันเป็นแค่ แค่งานมาเป็นครั้งคราวอร่อยมากอ้น
อืม
น่าจะไปซื้อไอ้นั่นด้วย ร้านอะไรวะ อะไรวะ
นั่นแหละ
ไอชาชาชีสอะ เนี่ยเนี่ยในในชื่อเลยอะ
ไหนชื่อ
อืม
นะก็อันนี้ก็คือเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวลงมาข้างล่างโดยการใช้โหมด One pedel ตอนเราลงมาจากข้างบนก็คือแบต แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลงมาเราวิ่งมาแล้ว สามสิบแปด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด สอง เราวิ่งมาทั้งหมด สิบสี่ กิโลครับ ได้แบตเตอรี่คืนมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อืม